สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ลุงสมคิดจะมาแนะนำวิธีการปลูกผักบุ้งแก้วในน้ำนะครับ ซึ่งคลิปก่อนลุงสมคิดก็ได้แนะนำวิธีการ ปลูกผักบุ้งแก้วแบบระบบน้ำหยดไปแล้วนะครับ ผักบุ้งแก้วเนี่ย สามารถที่จะปลูก บนบกและก็ในน้ำก็ได้นะครับ แต่วิธีการปลูกทั้งสองอย่างนี้ ทั้งปลูกแบบระบบน้ำหยดบนบกก็ต้องถูกวิธีถึงจะงามนะครับ แล้วก็การปลูกในน้ำก็ต้อง ปลูกตามวิธีการที่ถูกต้องนะครับ บางคนก็เห็นเขาปลูกในน้ำนะครับ แล้วก็ เอามาปลูก แล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่งามนะครับทำไมมันไม่ยอมจะทอดยอดเลย เพราะว่าเราปลูกผิดวิธีนั่นเองนะครับ ส่วนการปลูกที่ถูกต้องนะครับ ตามประสบการณ์ที่ลุงสมคิดเคยปลูกมาก่อนนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการที่เราปลูกในน้ำน่ะต้องทำยังไงนะครับ เรามาเริ่มต้นกันดีกว่านะครับ วิธีการปลูกในน้ำนะครับ หลักการ เตรียมแปลงก่อนที่เราจะทำการปลูกนะครับ ก็คล้ายๆกับเราที่จะ ทำนาหว่านน้ำตม หรือว่าเราจะ ทำนาหว่านนั่นเองนะครับ ก็คือ ต้องมีการไถก่อน เอาน้ำเข้ามาขังในแปลงนะครับ แล้วก็พอหญ้ามันเริ่มเน่านะครับ พอหญ้าเริ่มเน่าแล้ว เราก็จะมีการไถ ก่อนที่จะไถเราต้องหว่าน ปุ๋ยคอกนะครับ เติมอินทรีย์วัตถุลงไปในดินก่อนนะครับ พอเราหว่านปุ๋ยคอกเสร็จแล้ว เราก็ทำการไถกบปุ๋ยคอกไว้นะครับ คือในช่วงที่เราจะไถเนี่ยเราต้องเอาน้ำออกก่อนนะครับ ตอนแรกเอาน้ำขัง ทีนี้ก็เอาน้ำออกแล้วก็หว่านปุ๋ยคอก แล้วก็ไถกบไว้นะครับ ทีนี้พอไถกบไว้แล้วเราก็เอาน้ำเข้ามาขังอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณสัก 5 วันถึง 1 อาทิตย์ เราก็จะทำการเอาน้ำออกอีกนะครับ เอาน้ำออกเสร็จแล้วเราก็จะทำการ ไถขึ้นมาใหม่ หรือ เราจะใช้โรตารี่ปั่นเลย ปั่นให้เป็นตมเลยก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไถซ้ำอีกก็ได้ ก็คือจะทำการปั่นก่อนนะครับ พอเราปั่นเสร็จนะครับ เตรียม ลักษณะแปลงให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ เราจะต้อง ทำเทือกอะวิธีการทำเทือกก็คือเราจะต้องทำให้มันเรียบนะครับ พยายามปาด ปรับพื้นที่ให้เรียบ แล้วก็ชักร่อง แล้วก็เอาน้ำออกให้หมดนะครับ จะมีการชักร่องเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อว่า เราจะระบายน้ำออกจากแปลง ให้หมดนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปลูกนะครับ พอเราเอาน้ำออกหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นตมนะครับ ทีนี้ เป็นตมเหมือนเราจะทำนาดำเลย นะครับ เหมือนจะ ทำนาหว่านน้ำตมลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ ในช่วงนี้เราก็สามารถที่จะปลูกได้เลยนะครับ นำยอดผักบุ้งแก้วไปปักดำได้เลย ระยะต่อต้นนะครับ ระยะห่างต่อต้นประมาณ 1 เมตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็ ระยะร่องนะครับ จาก ร่องหาร่องหรือจากแถวหาแถวนี้ จะให้ต่ำกว่า 3 เมตรนะครับ3 เมตร 50ได้นะครับ ทีนี้เราก็ปักดำลงไปจุดหนึ่ง ใช้ประมาณ 2 ยอดก็พอนะครับ 2 ยอดต่อ 1 จุด ห่างกันเมตรหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ พอเราปักดำเสร็จแล้วนะครับ เราอย่าเอาน้ำเข้านะครับ อย่าเพิ่งเอาน้ำเข้าเป็นอันขาดเลยนะครับ ก็คือรอให้ต้นผักบุ้งแก้วเนี้ยติดก่อนนะครับ พอผักบุ้งแก้วเริ่มติด ถ้าในกรณี ดินบางท่านนะครับ จะเป็นดินที่แห้งไว พอเราเอาน้ำออกจากแปลงนะครับ จากนาที่เราจะทำนาผักบุ้งเนี่ย มันอาจจะแห้งไว ดินแตกและแหงอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีการเอาน้ำเข้ามาเพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นนะครับ พอดินชุ่มชื้นได้ที่แล้วเราก็ต้องเอาน้ำออกอีกครั้งนะครับ พอเราเอาน้ำออกแล้วนะครับ เราก็ต้อง มีการใส่ปุ๋ยนะครับ ทีนี้ ปุ๋ยที่ใส่ จะต้องเป็นปุ๋ยสูตร 4600 เท่านั้นนะครับ พี่น้องอย่าไปใส่สูตรอื่นนะครับ ต้องเป็นปุ๋ยสูตร 4600 เท่านั้น แล้วก็เราก็จะหยอดข้างๆจุดที่เราปักดำนะครับ จากนั้นก็ต้องรอจนกว่า อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อย 2 อาทิตย์นะครับ 2 อาทิตย์ตั้งแต่นับเริ่มจากวันที่เราเริ่มที่เอายอดไปปักดำนะครับ 2 อาทิตย์ เราถึงจะมีการเอาน้ำเข้า หรือบางพื้นที่นะครับ มันอาจจะ การเจริญเติบโตอาจจะไม่เท่ากัน เราต้องดูผักบุ้งแก้วของเราด้วยนะครับว่า มันมีการเจริญเติบโตได้ขนาดไหนแล้วมันแข็งแรงหรือยังนะครับ ถ้ามันยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควรก็อย่าเพิ่งเอาน้ำเข้านะรอจนกว่าจะถึง 20 วันหรือว่ารอจนกว่ามันจะแตกกอนะครับ เราถึงจะมีการเอาน้ำเข้า ที่เขาเรียกว่าการขึ้นน้ำนั่นแหละครับ ทีนี้การขึ้นน้ำในครั้งแรกเนี่ยอย่าเพิ่งเอาน้ำเข้าเยอะนะครับ เอาเข้าประมาณสูงประมาณสัก10 เซนโดยประมาณนะครับ วัดจากพื้นนานะครับ พื้นขี้เลนเนี่ยขึ้นมาสูงประมาณสัก10 เซน แล้วก็รอให้ผักบุ้งเขาเจริญเติบโตแตกกอ พอเราเอาน้ำเข้ามานะครับ ช่วงแรกก็เข้าตื้นๆก่อน อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ประมาณสัก10 เซนนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกรอบ2นะครับ ปุ๋ยยูเรียเหมือนเดิม การใส่ก็ใส่ข้างๆต้นเหมือนเดิมนะครับ แต่อย่าให้ใกล้โคนนะครับ ห่างโคนอยู่ประมาณสักคืบหนึ่งอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็รอจนกว่าผักบุ้งแตกกอ เราถึงจะเอาน้ำเข้าอีกสูงประมาณสัก 20 เซนแค่นั้นนะครับ ทีนี้ก็รอการเจริญเติบโต แล้วก็รอเก็บขาย เท่านั้นนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การปลูกแนวผักบุ้งแก้วในนานะครับ ท่านใดที่คิดว่าอยาก ปลูกผักบุ้งแก้วเป็นอาชีพเสริมนะครับ ก็สามารถนำสิ่งที่ลุงสมคิดได้ แชร์ประสบการณ์ในการปลูกผักบุ้งแก้วในน้ำสามารถเอาไปปลูกเป็น อาชีพเสริมได้นะครับ ในกรณีบางท่านนะครับ ผมเคยเห็น เขาปลูกนะครับ โดยการที่เอาน้ำขังตลอดเลย ตอนที่เขาก็จะปั่นเหมือนกันนะครับ แต่เขาจะไปเอาน้ำออก อย่างนั้นไม่งามครับทำยังไงก็ไม่งาม เพราะว่าผักบุ้งแก้วหรือผักกระเฉดน้ำเนี่ย การปลูกจะเหมือนกันเลยนะครับ ช่วงที่อนุบาลเนี่ยช่วงที่เราปักดำใหม่ๆเนี่ย จะต้องไม่มีการเอาน้ำเข้าจนกว่า ต้น ผักบุ้งแก้ว หรือต้นผักกระเฉดเนี่ย จะแตกกอเจริญเติบโตแข็งแรง พอที่จะเอาน้ำขังได้ ถึงจะเอาน้ำใส่ได้นะครับ ถ้าเราเอาน้ำขังไว้ตลอดเวลาตั้งแต่วันที่เราปักดำ ไม่งามครับทำยังไงก็ไม่งาม ลุงสมคิดก็เคยลองมาแล้วนะครับ อย่างนั้นไม่งามนะครับ ถ้าทำอย่างที่ลุงสมคิดได้กล่าวมาแล้วนะครับ รับรองงาม นะครับ ท่านใดมีปัญหานะครับ ปลูกแล้วมีปัญหาก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวลุงสมคิดจะมา ตอบคำถามให้นะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ